มหากาพย์คาร์ลุส CEO มุดกล่องเครื่องดนตรีเพื่อหนีออกนอกญี่ปุ่น Carlos Ghosn อดีต CEO และประธานบริษัทรถยนต์ชั้นนำของโลกอย่างเรโน Nissan มิตซูบิชิ ถือเป็นหนึ่งในผู้บริหารที่ถูกจดจำในฐานะฮีโร่ของอุตสาหกรรมยานยนต์ จากความสามารถในการพลิกบริษัทที่ขาดทุนให้กลับมาทำกำไรได้ในเวลาไม่นาน แต่เขาคนเดียวกันนี้เนี่ยแหละค่ะ กลับทำให้หลายคนทั่วโลกต้องช็อกถึง2ครั้ง ครั้งแรกคือเขานั้นโดนทางการญี่ปุ่นจับกุมแบบกระทันหัน ส่วนครั้งที่2ก็คือเขาหลบหนีจากญี่ปุ่นไปปรากฏตัวที่เลบานอน ทั้งๆที่ถูกคุมตัวอยู่ กุนหนีออกจากประเทศญี่ปุ่นไปได้อย่างไร แล้วเรื่องราวของเขาจะส่งผลอย่างไรต่อกลุ่มบริษัทเรโน Nissan มิตซูบิชิกันบ้าง ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยแอป Blockdit อยากได้ไอเดียใหม่ๆ ลองใช้ Blockdit Carlos Ghosn เป็นชาวเลบานอนนะคะ เกิดในประเทศบราซิลเมื่อปี 1954 แต่เขาเนี่ยเลือกที่จะมาเรียนหนังสือที่ประเทศเลบานอนค่ะ แล้วก็เข้าศึกษาต่อระดับมหาวิทยาลัย แล้วก็เริ่มทำงานที่ประเทศฝรั่งเศส ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้กุลนั้นถืออยู่ 3 สัญชาตินะคะ แล้วก็มีพาสปอร์ตอยู่ 3 เล่ม ทั้งเลบานอน บราซิล แล้วก็ฝรั่งเศสนั่นเอง กุลเริ่มงานแรกที่มิชลินค่ะ เขาก็ไต่เต้าขึ้นมาจนเป็นระดับผู้บริหาร ก่อนจะถูกชวนไปทำงานที่เรโนแบรนด์รถยนต์ฝรั่งเศส ต่อด้วย Nissan ที่ประเทศญี่ปุ่น จากการที่เรโนเนี่ยเข้าไปเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ใน Nissan กุลนะคะขึ้นชื่อเรื่องของการเป็นนักพลิกฟื้นกิจการ จากที่ขาดทุนจนเกือบล้มละลาย ให้กลับมามีกำไรได้ในเวลาไม่นาน ด้วยการลดต้นทุน จนได้รับฉายาว่า Le Cost Killer โดยในปี 1985 นะคะ เขาเริ่มงานเป็น CEO ที่มิชลิน สำนักงานบราซิลค่ะ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาก็ทำให้มิชลินที่บราซิลเนี่ยกลับมามีกำไรได้ภายใน 2 ปี ในขณะที่ปี 1996 เขามาเริ่มงานเป็น CEO ที่เลโนประเทศฝรั่งเศส แล้วก็ทำให้บริษัทกลับมามีกำไรได้ภายใน 1 ปี ปี 1999 เขาก็ย้ายมาเริ่มงานที่ Nissan ประเทศญี่ปุ่นในตำแหน่ง CEO นะคะ และเขาก็สามารถทำให้บริษัทเนี่ยกลับมามีกำไรได้ภายใน 1 ปี นอกจากนี้เขายังเป็นผู้ผลักดันให้เกิดกลุ่มพันธมิตรเรโน Nissan มิตซูบิชิ โดยในปี 1999 ค่ะ เรโนนั้นเข้าไปเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อยู่ประมาณ 43.4% ใน Nissan และ Nissan เองเนี่ยก็ไปถือหุ้น 15% ในเรโนแล้วก็ในปี 2016 ที่ผ่านมาค่ะ Nissan เองเนี่ยก็เข้าไปเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ประมาณ 34% ในมิตซูบิชิ โดยถ้าย้อนกลับไปดูในปี 2016 นะคะ ยอดขายรถยนต์ทั่วโลกของทั้งกลุ่มนี้เนี่ยรวมกันก็อยู่ที่ประมาณ 9.96 ล้านคัน ถือว่าอยู่ในอันดับที่ 4 ของโลกเลยทีเดียว และในเวลาแค่เพียงปีเดียวค่ะ ภายใต้การนำของกุลเนี่ยนะคะ กลุ่ม เรโน Nissan มิตซูบิชิ ก็สามารถมียอดขายรถยนต์เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 10.61 ล้านคัน ไต่อันดับขึ้นมาเป็นที่ 2 ของโลกได้ในปี 2017 ถือว่าในช่วงเวลานั้นนะคะก็สามารถแซงหน้าโตโยต้าแล้วก็เป็นรองแค่เพียงกลุ่ม Volkswagen เท่านั้น ด้วยผลงานที่โดดเด่นมาโดยตลอดค่ะ กุนจึงถูกยกย่องจากทั่วโลกว่าเขาเนี่ยเป็นฮีโร่แห่งวงการยานยนต์ จนกระทั่งในปีถัดมา ประมาณเดือนพฤศจิกายนปี 2018 นะคะ ทันทีที่เครื่องบินส่วนตัวที่เขาโดยสารมาลงจอดที่สนามบินฮาเนดะประเทศญี่ปุ่น กุนเนี่ยกลับโดนเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมแบบไม่ทันตั้งตัว ในข้อหาว่ารายงานรายได้น้อยกว่าความจริง แล้วก็ใช้เงินของบริษัทเนี่ยไปกับเรื่องส่วนตัว หลังจากนั้น 3 วันค่ะ บริษัทก็มีมติปลดเขาออกจากการเป็นประธาน Nissan โดยทันที ก่อนที่เขาจะถูกให้ออกจากตำแหน่งในมิตซูบิชิและก็เลโนในเวลาต่อมาด้วย หลังจากที่กุนถูกตั้งข้อกล่าวหานะคะ เขาก็ถูกนำตัวไปที่สถานกักกันโตเกียวแล้วก็ถูกสอบสวน จนกระทั่งในเดือนมีนาคมปี 2019 ค่ะ หลังจากพยายามขอประกันตัวมา 3 ครั้งศาลก็อนุญาตให้ประกันตัว แล้วก็ให้เขาเนี่ยกลับไปถูกคุมตัวที่บ้านพักนะคะ เพื่อที่จะรอการพิจารณาคดีที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งแรกของปี 2020 แต่ในระหว่างนั้นกุนก็ยังต้องถูกเรียกไปสอบสวนอยู่เป็นระยะระยะค่ะ ซึ่งกุนเองนะคะก็มีเงื่อนไขที่ต้องทำตามอยู่หลายข้อ อย่างเช่น ต้องอาศัยอยู่ที่โตเกียว ต้องติดตั้งกล้องวงจรปิดนอกที่พัก ห้ามใช้อินเทอร์เน็ต รวมถึงห้ามเดินทางออกนอกประเทศด้วย แต่สิ่งที่ไม่น่าเชื่อแล้วก็ได้ช็อกคนทั่วทั้งโลกก็เกิดขึ้นในวันที่ 1 มกราคม ปี 2020 นี่แหละค่ะ จริงๆแล้วในวันนั้นเนี่ยนะคะกุนควรจะต้องถูกคุมขังอยู่ที่บ้านพักในโตเกียว แต่เขานั้นกลับไปปรากฏตัวในงานเลี้ยงปีใหม่ที่ประเทศเลบานอน ทั้งๆที่มีกล้องวงจรปิดติดรอบบ้าน แล้วก็ทั้งๆที่คนญี่ปุ่นทั้งประเทศเนี่ยก็จำหน้าเขาได้ และที่สำคัญเนี่ยนะคะ พาสปอร์ตทั้ง 3 เล่มที่จะใช้เดินทางได้เนี่ย ก็ไม่ได้อยู่กับตัวเขาเอง แต่ว่ามาอยู่กับทนายความชาวญี่ปุ่นของเขา แล้วกุนหนีออกจากญี่ปุ่นไปตอนไหน และเขาทำได้อย่างไร โดยตัวละครที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดในภารกิจหลบหนีของกุนเนี่ยได้แก่คุณคาโรค่ะ ซึ่งเป็นภรรยาของคุณกุล อาลี ซึ่งเป็นนามแฝงของนักธุรกิจชาวเลบานอนที่รู้จักกับภรรยาของคุณกุล ไมเคิลเทเลอร์ เป็นอดีตกองกำลังพิเศษของกองทัพสหรัฐอเมริกา ซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นเพื่อนกับอาลี ในช่วงเวลานั้นเนี่ยภรรยาของกุลก็พยายามหาทางช่วยสามีค่ะ เริ่มต้นจากอาลีเนี่ยนะคะก็เลยแนะนำให้มาเจอกับเทเลอร์เพื่อที่จะวางแผนช่วยกุลหลบหนีเทเลอร์เนี่ยก็พบว่ากล้องวงจรปิดที่บ้านของกุลเนี่ยไม่ได้มีเจ้าหน้าที่เฝ้าดูอยู่ตลอดเวลา แต่จะถูกบันทึกไว้เพื่อตรวจสอบเพียงสัปดาห์ละครั้งเท่านั้น ก็เลยทำให้เห็นช่องโหว่ในการหลบหนีได้ เทเลอร์เนี่ยจึงเตรียมทีมที่จะพาหลบหนีอีก 2 คนค่ะ นั่นก็คือปีเตอร์เทเลอร์ลูกชายของไมเคิลเทเลอร์เองนะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือชายชาวเลบานอนที่ชื่อว่าจอร์จซาเยก ทั้ง 3 คนนี้เนี่ยได้เดินทางมาถึงสนามบินคันไซเมืองโอซาก้าในคืนวันที่ 29 ธันวาคมปี 2019 หลังจากนั้นนะคะเขาก็เข้าเช็คอินกันที่โรงแรมใกล้สนามบิน แล้วก็ติดต่อนัดหมายกุลทางโทรศัพท์ วันรุ่งขึ้นค่ะ เทเลอร์คนพ่อเนี่ยนะคะแล้วก็ซาเยกเนี่ยได้นั่งรถไฟชินคันเซ็นไปโตเกียวเพื่อที่จะเจอกับกุลที่ห้องห้องหนึ่งในโรงแรมแถวที่พักของกุลซึ่งเขาเนี่ยเดินจากที่พักมาใช้บริการร้านอาหารของโรงแรมแห่งนี้เนี่ยเป็นประจำอยู่แล้วก็เลยไม่มีอะไรที่ทำให้ดูผิดสังเกต หลังจากนั้นนะคะ กุลก็ได้เปลี่ยนชุดแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยเพื่อที่จะปิดบังใบหน้า ต่อมาค่ะ เทเลอร์กับซาเยกเนี่ยก็ได้พาเขาขึ้นรถไฟชินคันเซ็นกลับไปที่โอซาก้าเพื่อที่จะสมทบกับเทเลอร์คนลูกที่กำลังรออยู่ แผนการต่อไปก็คือให้กุลเนี่ยซ่อนตัวลงไปในกล่องใส่เครื่องดนตรีที่มีลูกล้อติดอยู่ กุลจะเข้าไปอยู่ในกล่องแทนที่ลำโพงขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักใกล้เคียงกันและเหตุผลที่เขาเลือกสนามบินคันไซเนี่ยก็เพราะว่าเทเลอร์เนี่ยนะคะเห็นจุดอ่อนค่ะว่าที่ terminal ของสนามบินนี้เนี่ยไม่มีเครื่องสแกนขนาดใหญ่เพียงพอสำหรับกล่องเครื่องดนตรีทำให้กล่องที่กุลซ่อนตัวอยู่เนี่ยไม่ต้องถูกสแกน ส่วนเครื่องบินที่ใช้เนี่ยนะคะเทเลอร์เขาก็ไปเฟ้นหาบริษัทที่ให้บริการเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่สามารถให้ความร่วมมือในการปกปิดข้อมูลการบินได้จนเขาเนี่ยมาเจอบริษัทของตุรกีที่ชื่อว่า MNG โดยเทเลอร์และทีมเนี่ยนะคะก็ปลอมตัวเป็นนักดนตรี โดยเข็นกล่องที่ใส่คุณกุลอยู่เนี่ยนะคะผ่านด่านตรวจไปโดยที่ไม่ได้ถูกสแกนอะไรตามแผนที่เขาวางไว้ค่ะ จากนั้นนะคะกล่องที่มีตัวคุณกุลอยู่เนี่ยก็ถูกนำไปไว้ที่ห้องเก็บของบนเครื่องบิน ซึ่งมีประตูเชื่อมมายังห้องโดยสารได้ เมื่อเครื่องบินบินขึ้นจากสนามบินคันไซกุลเนี่ยก็ออกจากกล่องมารวมกับทุกคนที่ห้องโดยสารแผนการของพวกเขาจากนี้ก็เลยเหลือแค่เพียงแวะไปเปลี่ยนเครื่องที่ตุรกี แล้วก็เดินทางเข้าเลบานอน โดยในการเดินทางครั้งนั้นนะคะกุลนั้นใช้พาสปอร์ตฝรั่งเศสเล่มที่ 2 ซึ่งเป็นคนละเล่มกับที่ทนายของเขาเนี่ยยึดไว้ แต่ก็ยังไม่มีคำอธิบายค่ะว่าแล้วทำไมเขาถึงมีพาสปอร์ตเล่มนี้ได้ ทางญี่ปุ่นเนี่ยนะคะออกมาแถลงค่ะว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยไม่มีบันทึกการเดินทางออกนอกประเทศของกุล แต่ทางเลบานอนนะคะได้ชี้แจงกลับว่าคุณกุลเนี่ยเดินทางเข้าเลบานอนอย่างถูกกฎหมาย แล้วก็ได้เข้าพบประธานาธิบดีเลบานอนโดยทันทีเมื่อเดินทางไปถึง ซึ่งก็ต้องบอกว่าในช่วงเวลานั้นนะคะ ชาวเลบานอนเนี่ยต่างก็มองว่าคุณกุลเนี่ยคือฮีโร่หลังจากนั้นคุณกุลเนี่ยก็ถูกตำรวจสากลออกหมายแดงนะคะ ขณะที่ทางเลบานอนเนี่ยไม่ได้มีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนกับญี่ปุ่นทำให้โอกาสที่คุณกุลนั้นจะถูกส่งกลับญี่ปุ่นในฐานะผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ยแทบจะไม่มีเลย การหลบหนีของคุณกุลทั้งหมดเนี่ยนะคะตามแผนนี้เนี่ยมีค่าใช้จ่ายทั้งหมด 13 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 434 ล้านบาท แลกมากับการได้ใช้ชีวิตอยู่ที่เลบานอนนั่นเอง ถ้าฟังมาถึงตรงนี้นะคะ และคิดว่าทุกอย่างจะจบลงแบบเรียบร้อย แต่มันไม่ใช่แบบนั้นค่ะ เพราะบุคคลที่เกี่ยวข้องในการหลบหนีครั้งนี้ถูกจับกุมกันหลายคนเลยทีเดียว เริ่มตั้งแต่ผู้บริหารบริษัทเครื่องบินเจ็ต MNG ของตุรกีและนักบิน 2 คนถูกจับกุมนะคะ คู่พ่อลูกเทเลอร์ก็โดนออกหมายจับเมื่อปลายเดือนมกราคมปี 2021 เนี่ยแหละค่ะ ก่อนจะถูกส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนจากสหรัฐอเมริกาไปญี่ปุ่นในเดือนมีนาคม และทั้งคู่เนี่ยก็รับสารภาพแล้วก็ถูกตัดสินโทษเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาโดยเทเลอร์คนพ่อเนี่ยนะคะถูกตัดสินจำคุก 2 ปี และลูกชายเนี่ยถูกตัดสินจำคุก 20 เดือน ส่วนซาเยกเพื่อนร่วมทีมอีกคนเนี่ยยังลอยนวลอยู่ค่ะ และเมื่อเทเลอร์คนพ่อเนี่ยถูกถามว่าทำไมเขาถึงยอมช่วยกุล เทเลอร์เนี่ยกลับบอกว่าเขาไม่ได้ทำเพื่อเงินนะคะ แต่หลังจากที่เขาได้ฟังเรื่องราวของกุลจากภรรยาแล้วก็ไปสืบค้นข้อมูลมาเพิ่มเติมเนี่ยเขามองว่าญี่ปุ่นทำกับกุลเหมือนเป็นตัวประกันที่ต้องถูกบีบบังคับให้ยอมรับสารภาพเหมือนกับสมัยที่เขาทำงานเป็นกองกำลังพิเศษที่เคยถูกกล่าวหาแล้วก็บีบคั้นให้สารภาพทั้งๆที่ไม่มีความผิด ซึ่งเหตุผลของเทเลอร์เนี่ยก็ตรงกับสาเหตุที่กุลตัดสินใจหลบหนี โดยหลังจากที่กุลเดินทางถึงเลบานอนไม่กี่วันนะคะ เขาก็ออกมาแถลงข่าวโจมตี Nissan และกระบวนการยุติธรรมของญี่ปุ่น โดยเขานั้นมองว่าตัวเขาเองเนี่ยถูกรัฐบาลญี่ปุ่นใส่ร้าย เพราะกลัวว่าเรโนที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ Nissan นั้นจะยึดกิจการ Nissan ทั้งหมดซึ่งเป็นสิ่งที่ทางญี่ปุ่นเนี่ยกลัวว่าบริษัทต่างชาติจะมาฮุบกิจการของประเทศตัวเองไป ซึ่งกุลก็บอกว่าเขาทำทุกอย่างโดยที่บริษัทรับรู้ มีเอกสารที่เซ็นโดยกรรมการบริษัททั้งหมด ซึ่งถ้าผิดจริงเนี่ยกรรมการเหล่านั้นก็ต้องมารับผิดชอบร่วมกัน นอกจากนี้นะคะในระหว่างที่ถูกควบคุมตัวเนี่ยเขาก็ถูกสอบปากคำแบบไม่มีทนาย แล้วก็ใช้เวลาสอบสวนเนี่ย10-20 วันต่อ1ข้อหาแต่หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเขาก็จะถูกตั้งข้อหาใหม่ทีละข้อหา แล้วก็เข้าสู่การสอบปากคำอีก 10-20 วัน เป็นแบบนี้วนไปหลายๆ ครั้ง แต่ก็ไม่มีการดำเนินการทางศาลหรือว่าดำเนินคดีอะไรต่อ กุลเนี่ยจึงมองว่าทางการญี่ปุ่นเนี่ยกำลังใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายเพื่อควบคุมตัวเขาไว้ แต่ไม่ดำเนินคดีอะไร และนี่ก็เลยทำให้เทเลอร์นั้นมองว่ากุลถูกปฏิบัติเหมือนตัวประกันมากกว่าและถ้ามาพิจารณาข้อมูลที่ว่าศาลญี่ปุ่นเองมีอัตราการตัดสินว่าผู้ต้องสงสัยมีความผิดจริงเนี่ยสูงถึง 99.4% สูงกว่าของประเทศเกาหลีเหนือ ซึ่งก็ตีความได้2แบบค่ะว่าการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยมีการสืบสวนที่ถูกต้องแม่นยำหรือว่าเกิดจากการสอบปากคำที่กดดันให้ผู้ต้องสงสัยรับสารภาพกุลจึงออกมาบอกนะคะว่าเขาก็มีทางเลือกแค่2ทางระหว่างจะยอมตายอยู่ที่ญี่ปุ่นหรือว่าหนีออกมาซึ่งเขาไม่ได้หนีกระบวนการยุติธรรมแต่หนีจากความไม่ยุติธรรมในส่วนของทางการญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ออกมาชี้แจงค่ะว่าทาง Nissan เป็นคนส่งเอกสารให้กับเจ้าหน้าที่เองซึ่งกุลทำผิดกฎหมายทางการเงินของญี่ปุ่นจริงและโทษที่กุลจะได้รับสูงสุดเนี่ยอาจจะเป็นการจำคุกถึง15ปีและผลกระทบต่อกลุ่มบริษัทเลโน Nissan มิตซูบิชิหลังจากที่กุลถูกจับช่วงสิ้นปี 2018 และออกจากทุกตำแหน่งในบริษัทเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างลองมาดูกันค่ะ ปี 2016 นะคะ ยอดขายอยู่ที่ 9.96 ล้านคัน เป็นอันดับที่ 4 ของโลก ปี 2017 เนี่ยยอดขายเพิ่มขึ้นมาเป็น 10.61 ล้านคัน ขึ้นมาเป็นอันดับที่ 2 ของโลก ปี 2018 ยอดขายอยู่ที่ 10.76 ล้านคัน ยังรักษาอันดับที่ 2 ของโลกได้ ปี 2019 ค่ะ ยอดขายก็ยังอยู่ที่ระดับ 10.16 ล้านคันนะคะ แต่หล่นลงมาเป็นอันดับที่ 3 ของโลก และปี 2020 ยอดขายเนี่ยอยู่ที่ 7.96 ล้านคันค่ะ ยังคงรักษาอันดับที่ 3 ของโลกอยู่ จะเห็นได้นะคะว่ายอดขายรถยนต์ทั่วโลกในปี 2019 นั้นลดลงแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงปี 2020 ที่แม้ว่าทั้งอุตสาหกรรมยานยนต์นั้นจะมียอดขายลดลงจากผลกระทบของโควิด -19 แต่ยอดขายของเรโน Nissan มิตซูบิชิกลับลดลงมากที่สุดเมื่อเทียบกับบริษัทอื่นๆใน 10 อันดับแรก ส่วนด้านกำไรจากการดำเนินงานในปี 2019 บริษัทเรโนนั้นกำไรลดลง 26.3% ขณะที่กำไรจากการดำเนินงานของ Nissan นั้นก็พลิกเป็นขาดทุนทันทีค่ะจนถึงตอนนี้นะคะ เรื่องราวคดีความของกุลนั้นยังคงเป็นปริศนาที่ต่างฝ่ายต่างก็พูดกันในมุมที่ตัวเองเนี่ยเป็นฝ่ายที่ถูกต้อง แต่เรื่องราวการหลบหนีออกนอกญี่ปุ่นของกุลเนี่ยนะคะ เรียกว่าเป็นเรื่องจริงที่ต้องบอกว่าบ้าบิ่นไม่แพ้ในหนังกันเลยทีเดียว
Well, it's better than spending the rest of my life in Japan.
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย